แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะหอมน่าทานมากเลยค่ะ ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะหนวดปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูหนวดปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหนวดปลาหมึกค่ะหนวดปลาหมึก1กิโลนะคะแล้วก็รากผักชีพริกไทยกระเทียม ส่วนกระเทียมแม่เก๋ก็จะหั่นค่ะ จะใช้ทั้งหั่นแล้วก็ทั้งตำค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมมันก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมพริกไทยกันนะคะใส่พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ กระเทียมค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ รากผักชีแม่เก๋ได้หั่นไว้แล้วค่ะ เวลาเราโขลกจะได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นปลาหมึกกันนะคะ ปลาหมึกแม่เก๋ได้ล้างไว้แล้วนะคะล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักปลาหมึกกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ แล้วก็รสดีช้อนเล็กช้อนหนึ่งนะคะแล้วก็กระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าปลาหมึกเขาเค็มอยู่แล้วค่ะ เขามีความเค็มในตัวอยู่แล้วเราใส่แค่ซอสซีอิ๊วขาวนิดเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้15 นาทีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันใส่เยอะๆเลยนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ พอปลาหมึกสุกเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมแม่เก๋ใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนกระเทียมก็จะไหม้ค่ะ เราให้ปลาหมึกสุกก่อนแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะกระเทียมเขาจะได้เหลืองๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะหอมน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ ปลาหมึกนี่ไม่ได้ไหม้นะคะเพราะว่าปลาหมึกเขามีสีม่วงค่ะเวลาเราทอดมันเลยเป็นคำๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราก็นำปลาหมึกค่ะมาวางบนจานนะคะที่เราจัดไว้ค่ะ ก็พริกกระเทียมค่ะกระเทียมที่เราเจียวไว้ค่ะ แล้วเราก็นำซอสพริกค่ะ หนวดปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะเราจะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเป็นซอสพริกก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างค่ะลองทำตามกันนะคะ ช่างน่าทานเหลือเกินค่ะหนวดปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ เราก็ได้หนวดปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยที่หอมน่าทานมากๆค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ